สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng ครับคลิปนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่สมาชิกนะครับอยากให้ทำกันเยอะนะครับเกี่ยวกับกุญแจรถยนต์นะครับผมนั่นก็คือกุญแจพับนะครับผมนี่ กุญแจพับนะครับเดี๋ยวนี้กุญแจรถรุ่นใหม่ๆเป็นแบบพับแบบนี้หมดแล้วนะครับผมนี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีสติกเกอร์แบบนี้นะเป็นไง Honda Type R สวยงามเลยนะครับผมนะ นี่แบบนี้ นะครับ ก็ดูเก๋ดีนะครับผม นะ ก่อนอื่นที่จะดูวิธีทำกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับผม กุญแจรถเรานะครับผมกุญแจรถ ที่ได้จากโรงงานของ Honda Civic FD นะครับจะมีด้วยกัน3ดอกนะครับผม จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ1ดอกนะครับแล้วก็กุญแจเนี่ยแบบเนี้ยแบบที่ไม่ใช่รีโมทแบบเนี้ยอีก2ดอกนะครับผมรวมเป็น3ดอกนะครับ แต่อันนี้ผมเหลืออันนี้อยู่ดอกเดียวนะครับสำหรับกุญแจรีโมทแบบเดิมแบบเนี้ยนะครับปัญหาที่ทุกท่านต้องเจอนะครับนั่นก็คือ กรอบมันแตกหักนะครับผมซึ่งผมเคยทำคลิปเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมนะสำหรับเปลี่ยนกรอบตัวเนี้ยเปลี่ยนง่ายๆนะครับผม แต่ท่านใดนะครับที่ไม่อยากเปลี่ยนกรอบเดิมนะครับอยากเปลี่ยนเป็นแบบพับไปเลยนะครับผมแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะครับผมโอเค วิธีทำกุญแจพับนะครับตอนแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปซื้อกรอบมาก่อนนะครับผมวิธีเลือกซื้อกรอบนะครับเลือกซื้อให้ตรงกับ ปุ่มรีโมทเดิมเรานะครับผมของเดิมเราเนี่ย2ปุ่มแบบนี้นะครับผมก็เลือกมาให้ตรงนะครับ บางตัวเช่น Accord นะครับจะเป็น3ปุ่มนะครับมีปุ่มเปิดฝากระโปรงด้วยนะครับก็เลือกให้ตรงนะครับ มันมีตรงรุ่นกับทุกยี่ห้อนะครับผม เมื่อเลือกออกมาแล้วนะครับผมเมื่อเลือกได้มาแล้วจะเห็นว่าดอกกุญแจนะครับมันยังไม่มีเขี้ยวนะครับผมเราต้องเอากุญแจพับที่ซื้อมาเนี่ยครับผมเอาไปกัดดอกก่อนนะครับผมกัดดอกให้ตรงกับกุญแจรถเรานะครับผมเมื่อหลังจากกัดดอกกุญแจแล้วนะครับเราก็ทำการย้ายรีโมทนะครับทำการย้ายชุดรีโมทของชุดเดิมเนี่ยนะ เอาไปใส่ใน กรอบอันใหม่กรอบพับได้เลยนะครับผมเนี่ยมันจะไปอยู่แบบนี้นะครับผมกัดดอกย้ายรีโมทนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแต่สำหรับรถ Civic FD เรานะครับจะยังไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับผมเราสามารถเสียบกุญแจนะครับแล้วก็บิดนะครับเครื่องจะหมุนนะครับผมแต่เครื่องจะไม่ติดนะครับผมเพราะว่าระบบ IMO นะครับมันตัดการทำงานการจ่ายเชื้อเพลิงไว้นะครับผม สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องย้ายชิป EMO นะครับให้เข้าไปใกล้นะครับผมจะสังเกตว่านะครับรีโมทเดิมนะครับผมตัวรีโมทเนี่ยมันจะอยู่ติดโคนนะครับติดโคนขอบกุญแจเลยนะครับแต่พอเราย้ายตัวนี้มานะครับจะเห็นว่าตัวรีโมทเนี่ยมันจะถอยลงมาจากโคนนะครับผมนะทำให้ระยะส่งสัญญาณนะครับของ EMO นะระหว่างดอกกุญแจ กับ ตัวรถยนต์นะครับผมมันห่างจากเดิมนะครับทำให้มันอ่านกันไม่เจอทำให้รถ Civic FD เราสตาร์ทไม่ติดนะครับผมนะ ดังนั้นเราจำเป็นต้องย้าย EMO แต่ถ้าเป็นในรถ Honda รุ่นอื่นนะครับเช่น City Jazz พวกนี้นะครับผมแค่ย้ายรีโมทเข้ามานะครับผมแค่นี้ก็สตาร์ทได้เลยนะครับผมเคยถามช่างเขาบอกว่าตัวรับส่งสัญญาณมันแรงกว่าของ Civic FD นะครับผมมันก็เลยสตาร์ทติด ดังนั้นนะครับในรถ Civic FD เรานะครับหลังจากย้ายรีโมทเข้าไปนะครับแล้วเราต้องย้าย EMO ตามเข้าไปนะครับเพื่อให้รถสตาร์ทติดนะครับซึ่งมีอยู่ด้วยกัน3วิธีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันนะครับวิธีแรกนะครับเราต้องย้ายชิปนะครับนะย้ายชิป EMO นะครับผมให้ออกมาด้านนอกกรอบนะครับผมมันจะมีตำแหน่งวางชิปนะครับอยู่ในกรอบตรงนี้ก็คือให้มันใกล้กว่าเดิมนะครับให้ชิปย้ายชิปออกมาให้มันใกล้กว่าเดิมนะครับใกล้กับตัวรถนะครับผม ที่การก็คือเนี่ยเดี๋ยวเรา จะต้องแกะตัวนี้ออกนะครับผมนี่ตัวนี้นิทานนะครับผม แกะออกมานะ นี่ เดี๋ยวเราจะเจอชิปมันนะครับผม เห็นไหมครับเนี่ย ตัวนี้คือชิปนะครับชิป EMO เนี่ย นะเดี๋ยวเราต้องขยับมันออกนะครับผม นะขยับมันออกมานะให้มันอยู่นอกกรอบนะครับ นะทีนี้เราก็จะสามารถใช้ได้นะครับอันนี้คือวิธีที่1นะครับผมต่อไปวิธีที่2นะครับผม ใช้ชิป EMO นะครับจากกุญแจสำรองนะครับผมนะก็คือกุญแจสำรองนะข้างในมันก็จะมีชิปเหมือนกันนะครับเป็นชิป EMO อยู่ตรงกลางเนี่ยนะเราก็ต้องตัดไปเลยนะครับตัดกรอบออกนะครับผมตัดกรอบกุญแจแล้วก็แงะแงะแงะนะครับผมจะแงะยากนิดหน่อยนะครับเวลาแงะก็ต้องระวังนะครับอย่าไปโดนชิปเสียนะครับผมนะพอแงะแกะออกปุ๊บนะครับผมแล้วเราก็เอาชิปที่อยู่ในกุญแจตัวนี้นะครับผมเอามาใส่ในกรอบนะครับผมมาใส่ในกรอบนะ โดยที่ เราไม่ต้องไปยุ่งกับตัวชุดรีโมทเดิมนะครับใช้รีโมทตัวเดิมนะครับ เอาชิปจากอันนี้มาใส่แทนนะครับดังนั้นตัวนี้ก็จะมีชิป2ตัวนะครับผมแต่มันทำงานใช้ทำงานตัวเดียวนะครับผม ส่วน กุญแจสำรองที่เราตัดชิปออกไปนะครับตัวนี้ก็จะไม่สามารถใช้สตาร์ทรถได้นะครับแต่สามารถใช้เปิดประตูเปิดหลังรถได้เหมือนเดิมนะครับผมเราก็จะเสียดอกกุญแจไป1ดอกนะครับผมตัวนี้ ถ้าใครไม่มีกุญแจสำรองนะครับหรือเหลือกุญแจสำรองแค่ดอกเดียวนะครับก็พิจารณาดูให้ดีนะครับว่าคุ้มหรือเปล่าวิธีนี้นะครับผม ต่อไปวิธีที่3นะครับ
วิธีที่3นะครับนั่นก็คือการทำชิปใหม่นะครับผมที่ร้านกุญแจนะครับเขาจะมีเครื่องหน้าตาแบบนี้นะครับผมเครื่องแบบนี้นะครับจะสามารถก๊อปสัญญาณชิปนะครับจากตัวเดิมนะครับผมแล้วก็เอาไปใส่ชิปตัวใหม่นะครับจากนั้นนะครับก็เอาชิปตัวใหม่ที่ได้นะครับเอาไปใส่ในกรอบกุญแจนะครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายนะครับไม่ต้องเสียดอกกุญแจสำรองนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีความเสี่ยงในการย้ายชิปจากตัวเดิมนะครับผมแต่วิธีนี้จะมีราคาค่อนข้างแพงกว่าวิธีอื่นนะครับ
ก็ทั้ง3วิธีนะครับมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับก็ลองเลือกวิธีนะครับให้เหมาะสมกับปัจจัยของแต่ละท่านเลยนะครับเพราะแต่ละท่านนะครับอาจจะมีจำนวนกุญแจสำรองไม่เท่ากันก็ลองพิจารณากันเองดูเลยส่วนตัวผมเดี๋ยวผมจะใช้วิธีหนึ่งนะครับผมจะทำการ ย้ายชิปนะครับผมนี่ย้ายชิปอีโมตัวนี้ย้ายออกมาก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะไปร้านกุญแจเพื่อให้เขากัดดอกให้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอเคครับ ตอนนี้นะผมไปกัดดอกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการกัดดอกนะครับก็เหมือนกัดดอกกุญแจทั่วไปแหละครับ ต้องมีเครื่องมือกัดดอก เราไม่มีเครื่องมือนะครับทำเองไม่ได้นะจุดนี้ครับ ก็ราคากัดดอกนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 200-300 นะครับผมในราคาทั่วไปนะ ถ้าแพงหน่อยก็ 500 นะครับ แล้วแต่บริเวณที่ท่านอยู่ แต่ผมไปกัดดอกมาในราคา 300 บาทนะครับ ร้านกุญแจแถวนี้นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยตัวนี้สามารถใช้ไขกุญแจเปิดปิดประตูก็บิดสตาร์ทรถได้แล้วนะครับ แต่สตาร์ทไม่ติดนะครับผมนะเพราะยังไม่ได้ทำการย้ายชิปนะครับผมนะ ต่อไปนะครับจากตอนแรกที่วางแผนไว้ว่าจะทำการย้ายชิปนะครับผมวิธีการย้ายชิปนะครับผมก็ร้านกุญแจสามารถทำได้นะครับ หรือร้านพวกอุปกรณ์ร้านซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ หรือถ้าเรามีพื้นฐานนะครับผมนะทางช่างนะครับทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็สามารถทำเองได้นะครับผมก็ใช้หัวแร้งหรือเครื่องเป่าลมร้อนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป่าให้มันร้อนแล้วก็คีบนะครับตัวชิปนี้ออกนะครับผม แต่ต้องมีความชำนาญนะครับผม ถ้าไม่ชำนาญนะครับ สมาชิกเคยทำกันพังมาแล้วนะครับผม ก็คือลองย้ายชิปด้วยตัวเองนะครับ ก็พังทั้งตัวชิปนะครับ แล้วก็พังทั้งตัวรีโมทเลย เพราะว่า ไม่ชำนาญนะครับผม แล้วก็ใช้หัวแรงแล้วมันร้อนเกินนะครับ ชุดพวกนี้พัง ก็สรุปต้องไปเสียตังค์ทำรีโมทกันใหม่นะครับผม ดังนั้นถ้าใครไม่ชำนาญนะครับ ไม่แนะนำนะ ซึ่งผมก็ยอมรับเลยว่าไม่ชำนาญนะครับ ก็เลยจะไปให้ร้านเขาทำให้นะครับผม
พอไปถึงร้านกุญแจนะครับ สอบถามราคาการ Copy ชิปเพิ่มนะครับ ปรากฏว่าราคาไม่ได้แพงกว่าการย้ายชิปมาก ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นการ Copy ชิปแทนนะครับผม
Copy ชิปเฉพาะตัวชิปนะครับผม นี่ตัวนี้นะ เนี่ยตัวชิปเนี่ยครับผม นะหน้าที่เดียวกันนะครับผม นะ เนี่ย Copy เฉพาะตัวชิปนี้นะครับผมเอามาใส่ใน นี่ ในกรอบรีโมทใหม่ของเรานะครับ ใส่แบบนี้นะตรงนี้มันจะมีร่องไว้สำหรับวางชิปอยู่พอดีเลยนะครับ วางเข้าไปแบบนี้นะครับผม ก่อนจะใส่นะครับก็เขาแนะนำว่าให้หยอดกาวไว้หน่อยนะครับ ให้เราหยอดกาวร้อนไว้นิดหน่อยนะครับผม กันชิปหลุดนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวชิปหายนะครับผม นิดเดียวนะครับผม เราก็ใส่ชิปเข้าไปนะ โอเค ไม่งั้นนะ ถ้าชิปมันหลุดนะครับ มันมีโอกาสที่ชิปจะหายได้นะครับผม ชิปจะหายนะครับผมนะ ต้องพูดให้ชัดเจนนะทีนี้นะ เราก็มีกาวยึดชิปไว้แล้วนะครับผม ทีนี้ก็ทำการย้ายรีโมทนะครับผมนะ จากรีโมทของเดิมเรานะครับผมย้ายออกมา โอเค รีโมทนะครับผมก็เอาไปใส่นี่รีโมทอันใหม่ได้เลยนะครับผมนี่ นะครับตำแหน่งปุ่มพอดีเลยนะครับผม เนี่ยครับ ตำแหน่งล็อกพอดีนะครับดู นะ โอเคแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ ในกุญแจพับของเราได้เลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็กดลงไปได้เลยนะครับ นี่ แค่นี้เองนะครับผม เรียบร้อย นี่นะครับ นะ หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม กับตัวนี้สติกเกอร์นะครับ นะมันมีหลายแบบนะครับทั้ง Type R Mugen นะครับแล้วก็ตา Honda เฉยๆนะครับถ้า Type R นี่รู้สึกจะแพงกว่า ของ Honda เฉยๆนะครับผมก็มีหลายแบบนะครับลองไปเลือกดูกันนะครับผมเลือกซื้อที่เราถูกใจนะครับ นี่แล้วก็แปะนะครับผม ปึ๊บ ป้าบ นี่เป็นไง เรียบร้อยสวยงามนะครับผม นะ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปสตาร์ทรถยนต์กันนะครับผม เราก็เปิดดูครับ ทำงานนะครับ โอเค ลองนะครับ ลองบิดนะครับผมนี่กุญแจ ได้นะ เปิดได้ไขเข้าออกได้ นะครับผมโอเคต่อไปสตาร์ทรถยนต์กัน โอเคลองดูนะ ดู บิดดูแล้วนะครับผม ดูว่ามีไฟรูปกุญแจขึ้นหรือเปล่านะครับผม ไม่มีนะครับผมเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ ดูใหม่นะ ปึ๊บ เข้าไป นี่ครับ ถ้าไม่มีไฟรูปกุญแจสีเขียวๆขึ้นตรงนี้นะครับ แสดงว่า อีโมมันอ่านนะครับระหว่างรถกับกุญแจมันเชื่อมต่อกันปกติละ เราก็สามารถสตาร์ทรถได้ เรียบร้อยครับผม เห็นไหมครับใช้งานได้ปกตินะครับผมถ้าไฟลูกกุญแจขึ้นนะครับผมแสดงว่าอีโมนะครับผมกับ อีโมในกุญแจกับรถนะครับมันยังเชื่อมต่อกันไม่ได้เราจะสตาร์ทไม่ติดนะครับผม นี่เรียบร้อยนะครับผม แม่ มันเท่จริงๆนะ <laughs> นี่ เรียบร้อยนะครับผม
ครับเดี๋ยวเรามาสรุปราคาวิธีการทำดอกกุญแจพับในแต่ละวิธีกันนะครับวิธีที่ 1 การย้ายชิปนะครับกุญแจพับ199 บาทนะครับค่ากัดดอก300นะครับ ย้ายชิปอีก300นะครับเบ็ดเสร็จวิธีนี้จะอยู่ประมาณ800 บาทนะครับอาจถูกหรือแพงกว่านี้นะครับขึ้นอยู่กับราคาที่เราจะหาได้นะครับผม ต่อไปนะครับวิธีที่ 2 การใช้ชิปกุญแจสำรองวิธีนี้นะครับก็ซื้อกุญแจพับ199 บาทนะครับแล้วก็ค่ากัดดอกอีก300นะครับเบ็ดเสร็จวิธีนี้จะอยู่ประมาณ500 บาทนะครับวิธีนี้จะราคาถูกที่สุดแต่ก็ต้องเสียกุญแจสำรองไป1อันนะครับผมก็เป็นวิธีที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวลองไปดูคลิปวิธีการเอาชิปนะครับออกจากกุญแจสำรองกัน ต่อไปวิธีที่3นะครับทำชิปใหม่นะครับเป็นวิธีที่ผมเลือกใช้นะครับก็ดอกกุญแจพับ199 บาทนะครับกัดดอก300แล้วก็ทำชิปใหม่อีก600 บาทนะครับเบ็ดเสร็จนะครับ 1,100 บาทนะครับผมก็แพงกว่าย้ายชิป300นะครับผมแพงกว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับผมก็เลยเลือกทำวิธีนี้นะครับผมก็เป็นข้อมูลราคาแต่ละวิธีนะครับผมสะดวกแบบไหนก็เลือกกันได้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับแต่ผมยังไม่จบนะครับยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมอยากใส่นั่นก็คือนี่ ซิลิโคนนะครับผมนะ นี่ก็ใส่ไปนะครับ สีแดงสดใสเลยนะครับผมนี่ นะมันก็จะเอาไว้นี่มีร่องแบบนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะ แต่ซิลิโคนรู้สึกมันจะอ้าหน่อยนะครับตรงนี้ก็ น่าเสียดายนะครับ ผมว่าไม่ใส่ซิลิโคนจะโอเคกว่า เพราะว่าซิลิโคน ตัวนี้มันต้องมีร่องบากไว้สำหรับให้กุญแจพับนะครับ นะเด้งออกทีนี้มันก็เลยทำให้มันไม่ค่อยสนิทนะครับ มันไม่ค่อยฟิตนะแบบ มันจะอ้าๆบานๆแบบนี้ออกนะก็คิดว่าไม่ใส่ซิลิโคนน่าจะ work กว่า น่าจะสวยกว่านะครับผม นะที่จริงจุดประสงค์หลักในการใส่ซิลิโคนของผมนะครับก็ นะครับอันเดิมถ้าซิลิโคนนะครับอย่างในกรอบแบบเดิมเนี่ยมันแน่นนะครับ มันช่วยได้หลายอย่างเลยนะ ในกรณีที่กรอบมันแตกนะครับผมนะซิลิโคนมันจะช่วยทำให้กรอบมันไม่หลุดนะครับผมไปหาใช้กันได้นะครับผมมีประโยชน์นะครับผมและประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือสามารถ เนี่ยครับผมสามารถ เหน็บเอกสารไว้ได้นะครับผมมีเอกสารสำคัญอะไรนะครับผมแบงค์เทาแบงค์ม่วงนะครับผมนะ มี2แบงค์นี้ไว้ในนี้ไว้ฉุกเฉินนะครับผม ก็ดีนะครับผมนะ <laughs> เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับผมที่ แม่บ้านยังไม่รู้กันนะครับผมนะเอาไว้ใช้กันได้นะครับอย่าดังไปนะครับเดี๋ยวเขารู้นะครับผมโอเค ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับกุญแจนะครับผมใน Civic FD เรานะก็จะยุ่งยากกว่าชาวบ้านนิดหน่อยนะครับในเรื่องต้องย้ายชิปนะครับต้องทำชิปเพิ่มแต่ถ้าใน Honda รุ่นอื่นนะครับผมJazz City Brio อะไรพวกนั้นนะครับผมย้ายรีโมทได้เลยจบนะครับผมไม่ต้องมาเสียเพิ่มแบบเรานะครับผมโอเคนะก็เรียบร้อยไปก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจะเป็นไรติดตามชมกันดูสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.